ฉาวคลิปหลุดคูดด่าคล็อปลิเวอร์พูลยับเลย รวมช็อตตัดสินเล่นแง่ใส่หงส์เรา เอเลียตคัมแบ็กสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนกับโค้ชแอ็คครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่า <laughs> มันเป็นข่าวที่ตอนแรกนึกว่าหลังเบรกทีมชาติจะไม่มีอะไรเล่นอ้าวมีครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าเฉยเลย คลิปหลุดของเดวิดคูดผู้ตัดสินในเกมล่าสุดที่เจอกับเราเนี่ย แต่มันเป็นคลิปหลุดที่ เขาไปด่าลิเวอร์พูลเขาด่าเจอร์เกนคล็อปแล้วก็นำมาพามาซึ่งการรวบรวมช็อตต่างๆ ว่า โอ้โห พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขามีอคติกับลิเวอร์พูลขนาดนี้ เขาเคยตัดสินแบบเล่นแง่กับลิเวอร์พูลมากี่ครั้งแล้ว ผมรวบรวมมาฝากกันด้วย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของเอเลียตที่คัมแบ็กมาฝึกซ้อมได้แล้ว อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ เดี๋ยวมาสรุปข่าวในวันนี้รวมไปถึงเรื่องอื่นนะครับ 12 พฤศจิกายนกับโค้ชแอ็คนะครับ กดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะสำหรับพรีเมียมคราฟต์พิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้านะฮะ มี 3 เซตโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ solo set 399 บาทนี่กินคนเดียวนะ ส่วน bundle set กินกันเป็นคู่ฮะ ก็จะมีพิซซ่าขนาด 11 นิ้วนะ ขนาดจะใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีอีก 2 อย่างมีสปาเกตตี้กับ chicken wings แล้วก็สำหรับเซต 3 คนขึ้นไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่สุดเลยพิซซ่า 14 นิ้ว 2 ถาด แล้วก็เครื่องเคียงอีก 2 อย่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ไปนั่งกินที่ร้านก็ได้ หรือโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยขอบคุณพรีเมียมคราฟต์พิซซ่ารวมไปถึงขอบคุณร้านอาหารจีนติ่งไท้ฝูนะครับ ร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนกว่า 50 เมนูที่เป็นเมนูอาหารจีนที่หากินยากมากๆนะฮะ มี 6 สาขาในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับโปรโมชั่นในเดือนนี้จนถึงกลางเดือนนะฮะ ก็คือโปรทะเลทะเลเมนูทะเลลด 15%รีบไปรับประทานรีบไปหากินได้เลย หรือจะส่งสั่งกลับมากินบ้านนะครับ ตามแอปพลิเคชันLineman แอปพลิเคชัน Grab นะครับพวกนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปหัวร้อนกับข่าวของเดวิดคูดเนี่ยโอ้โห เรามาดูอะไรที่มันเย็นๆใจก่อนนะ เราค่อยๆไต่ระดับ อย่างแรกเลยเย็นใจอย่างแรกฮาวิเอเรียตนะครับ กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับ เว็บไซต์ยังเป็นทางการลงทั้งเป็นภาพทั้งเป็นคลิปเลยนะฮะเอเลียตกลับมาซ้อมในช่วงพักเบรกทีมชาติ ซ้อมกับพวกเหล่าบรรดาทีม U21 ซ้อมกับเยาวชนก่อนก็คือเรียกฟิตไปก่อนช่วงนี้แต่ถือว่าอันนี้ลงมาซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้ว เล่นกับลูกบอลเล่นซ้อมกับเพื่อนๆกับน้องๆก่อนใช้คำว่าน้องๆก็ได้แม้เขาเพิ่งจะอายุ 21 นะ แต่ไอ้ที่อยู่ในสนามในส่วนใหญ่ก็อายุน้อยกว่าเอเลียตใช่ไหมบางคน 18 19 20 เอเลียต21 22ย่าง 22 ไง เนี่ยก็เป็น senior ไปแล้วเอเลียตนะครับก็มาเล่นกับน้องๆอ่ะหลังเบรกทีมชาติถ้ามาอีทรงนี้ ผมว่าเราน่าจะได้เห็นกลับมาแน่ ตอนนี้เรียกฟิต เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผู้เล่นชุดใหญ่กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกันปุ๊บ เอเลียตซ้อมกับทีมชุดใหญ่ปั๊บ เกมกับเซาไม่แน่ครับ อาจจะมีชื่อสำรองเป็นอย่างน้อยครับ นะ ส่วนคนที่ 2 ที่ผมว่าเป็นแง่บวกคืออาริซงเบเกอร์ อัพใน Instagram Story ครับ เป็นตัวเองนั่งอยู่ในโรงยิมผมว่าคนเรา เวลามีอัพอะไรที่เป็นตัวเองแบบใกล้อะไรเงี้ยมันเหมือนใกล้แล้วอีกนิดนึงใกล้ที่จะกลับมาแล้วแล้วดู ตรงที่ดูในภาพเพื่อนๆดูในภาพไปดีนะมีเลข-1ผมไม่เข้าใจความหมายนะแต่เพื่อนๆลองตีความกันสิ-1บวกกับนาฬิกาทรายที่กำลังนับถอยหลังนั่นแปลว่าผมว่าเขากำลังมองว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ใกล้ที่จะกลับมาแล้ว1ในที่นี้1เดือนเปล่าไม่รู้ ขอให้เป็น1สัปดาห์แล้วกันอีก1สัปดาห์อาจจะกลับมาซ้อมเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าอาริซงเขาอัพเองแบบนี้ผมคิดว่าเป็นเชิงบวกนะที่ใกล้จะกลับมานะครับ เทรนต์ อาร์โนลด์ครับถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษตามคาดเลยครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลก็ confirm จริงๆไม่ใช่แค่เว็บไซต์ทางการนะก็ FA แหละ FA ก็แถลงแล้วว่าถอนตัวออกมาแต่ว่าจริงๆรอบนี้ต้องบอกว่านักเตะชุดใหญ่อังกฤษ เจ็บพร้อมกันเพียบเลยเรียกได้ว่ากุนซือรักษาการลีคาสลีเนี่ยเขาก็ปวด ผมว่าถ้าผมเป็นเขาผมก็น่าจะปวดหัวนะเนี่ยดูนะ มีเทรนต์ถอนตัวออกมามีดีแคนไลซ์มีบูกาโยซาก้ามีโคพาลเมอร์มีแจ็คกิริชมีฟิลโฟเดนมีลีวาโควิลมีอารอนแลมเดลทั้ง8คนนี้ถอนออกมาครับ นะถอนออกมา แล้วก็คนที่เห็นในภาพคือมอร์แกนโรเจอร์สที่เพิ่งเจอกับเรามาด้วยนะเขาก็ แต่คนนี้ติด คนนี้จะคือถูกเรียกไปติดแทนนั่นแหละในส่วนของเทรนต์อาร์โนเนี่ยถ้าเรามาดูใน Twitter หรือว่าใน X นะครับของพอจอยเนี่ยเขาพิมพ์เขียนเอาไว้นะครับว่า ทางเทรนต์เนี่ยน่าจะพักแค่ a couple of weeks a couple couple แปลว่า2น่าจะพักราวๆ2สัปดาห์แล้วก็ถอนตัวออกจากทีมชาติมาแล้ว ซึ่งไอการเปลี่ยนตัวนัดล่าสุดเนี่ยเหมือนเปลี่ยนออกมาทันทำให้เทรนต์ไม่ได้เจ็บหนัก ไม่ได้เจ็บรุนแรงนะAvoid avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงการเจ็บที่รุนแรงก็เลย ไอ้ถ้าเจ็บแค่2สัปดาห์เนี่ย นั่นแปลว่าเทรนต์เป็นการเจ็บ hamstring ระดับ1ระดับเบาสุดซึ่งดีมากๆครับซึ่งเขาบอกว่า not rule out Southampton คือยังไม่ปฏิเสธ ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยจะพลาดเกมกับเซาหรือเกมกับเรอัลมาดริดหรือเกมกับแมนซิตี้คือเทรนต์เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะกลับมาได้ไม่เกมกับเซาก็เกมกับมาดริดหรืออย่างช้าก็เกมกับแมนซิตี้ คือจะต้องทันในช่วงๆประมาณนี้ที่กรอบเวลาที่เทรนต์จะกลับมานะครับอันนี้ก็คือผมมองว่าเป็นข่าวดีนะอย่างน้อยเทรนต์เจ็บแค่ระดับต้นพักแค่2สัปดาห์แล้วช่วงนี้มันมีเบรกทีมชาติพอดีก็ทำให้แบบมีเวลาในการฟื้นตัวว่ากันแบบนี้ ทีนี้แหละครับเพื่อนๆในมือมีของกินอะไรเตรียมจับมาให้ดีอย่างกับบิ๊กซีนีมาเลยครับดราม่าจัดนะครับเรื่องนี้นะฮะเรื่องราวของเดวิดคูดนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรจับยังไม่มีอะไรกินผมนำเสนออีกอย่างหนึ่งนี่ครับป๊อปคอร์นเมเจอร์นั่นเองนะครับนะแต่ว่าอันนี้เป็นป๊อปคอร์นสดเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันสั่งได้2แบบป๊อปคอร์นที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนั่นคือป๊อปคอร์นแบบรูปแบบถุงแต่ถ้าแบบสดจากโรงหนังเนี่ย POPCORN TO GO ถุงใหญ่ใจถึงนะครับขนาด300 ออนซ์เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ดูผมวางไว้ตรงนี้ผมลืมไปผมวางไว้กับพื้นอ่ะ นี่300 ออนซ์ใหญ่ไหมราคาแค่269 บาทสั่ง Delivery เท่านั้นนะราคานี้ก็คือใครที่มีแอปพลิเคชันในมือนะครับ Grab Lineman Foodpanda Shopee Food Robinhood กด search เลยหรือกดลิงก์ด้านล่างที่ผมจะแปะเอาไว้ตรง description ได้เลยนะครับแบบคลิกเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อกลับมากินบ้าน ก็ Delivery ส่งตรงถึงบ้าน269 บาทเท่านั้นขนาดนี้นะฮะ งั้นก็ฝากเลยนะฮะมา เริ่มต้นกันเลย เข้าสู่เรื่องของความดราม่าโอ้โห อ่ะเมื่อวานนี้มันมีคลิปหลุดครับไม่มั่นใจว่าหลุดมาได้อย่างใดแต่ตัวละครในภาพ หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า ตัดต่อเปล่า AI เปล่า แต่ที่แน่ๆมันมี2ตัวละคร 1น่าจะเป็นเพื่อนของคูด ไอ้คนซ้ายนะเพื่อนของคูดเป็นคนถือมือถือแล้วก็ถาม คำถามนู้นคำถามนี้ ส่วนใหญ่จะถามคือล้อถามมาถึงลิเวอร์พูลแหละรู้สึกไงกับลิเวอร์พูลรู้สึกไงกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าคูดมันก็ด่านะครับผมขอเปิดภาพไปเลยแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันไม่น่ามีลิขสิทธิ์อยู่แล้วดูนะ AI ไหมเพื่อนๆก็ลองวิจารณญาณกันเอาเองนะผมขออนุญาตปิดเสียงเพราะว่าเสียงจะได้ไม่ทับกับสิ่งที่ผมเนี่ยนะฮะ ผมว่าไม่น่าใช่ AI นะ มีแบบมีช็อตที่เอามือถือขึ้นมาด้วยแล้วก็ถ้าเป็น AI จริงๆอ่ะหน้ามันจะต้องฝาดไปแล้วใช่ป่ะเนี่ยแต่แบบขนาดมือถือตะกี้มือถือบังหน้าก็ มือถือบังหน้ามันก็ไม่มีการแบบเบลอหรืออะไรทั้งสิ้นหน้าชัดทุกมุมงั้นผมมองว่าเบื้องต้นคิดว่าไม่น่าใช่ AI นะและเป็นการถ่ายจากมือถือ AI ที่แบบเปลี่ยนจากมือถือผมว่ามันน่าจะ ต้องมีความเบลอหรือว่าความแบบจับพิรุธได้มากกว่านี้อ่ะเพื่อนๆคนที่เก่งกว่าผมไอทีลองบอกผมหน่อยคิดว่า มันเป็นตัดต่อไหมแต่ที่แน่ๆคลิปนี้หลุดออกมาแล้วดราม่ามากก่อนอื่นผมขอให้เพื่อนๆรู้กันก่อนว่าตอนนี้ PGMOL หรือว่า องค์กรผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกนะเขาทำการ suspend เนี่ยมันไม่ถึงขั้นแบนนะครับแบนมันคือแบนไปเลยใช่ไหมแต่ suspend มันแปลว่า เขาเรียกว่าอะไรนะชะลองานไม่ใช่ชะลองานผมใช้คำไทยมาพักงานอ่ะเอาง่ายๆพักงานไปก่อนเลยพักงานเดวิดคูดเลยนี่เพิ่งตัดสินนะครับเกมที่เราเพิ่งเอาชนะวิลล่ามามันมานะไอ้ที่ซาร่าโดนดึงคนสุดท้ายล้มแล้วไม่ได้ใบอะไรเลยเนี่ยไม่โดนไล่ออกด้วยไอ้คนดึงแกมไบลี่เนี่ยไม่โดนอะไรเลยเนี่ย เดวิดคูดนะครับเป็นผู้ตัดสินในสนามนะครับ แต่อันเนี้ยคลิปฉาวเนี่ยมันหลุดออกมาหลังอย่างนั้นมันก็เลยแบบมันเลยเป็นเหมือนแรงบวกเข้าไปอีกความฉาวนะฮะอย่างที่บอกว่า PGMOL เขากำลังสอบสวนกันเพิ่มเติมตอนนี้เขาพักงาน คนนี้ก่อนเลยแสดงว่าเขาจริงจังกับอันนี้มันเป็นภาพลักษณ์ที่ ปกติภาพลักษณ์ PGMOL เนี่ย มันเสียโคตรๆอยู่แล้วนะมันไม่เราไม่เคยมองว่าดีอยู่แล้วแล้วมาเจอแบบนี้อีกอะภาพลักษณ์ยิ่งเสียเข้าไปใหญ่อะคือโดนหนักแน่ตอนนี้สอบสวนอยู่ถ้าเกิด ผิดจริงเป็นคลิปจริงอะไรเงี้ย อาชีพผู้ตัดสินของเดวิดคูดน่าจะจบทันทีเลยนะฮะแต่ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ นะครับ คือ PGMOL เขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ่ายเมื่อปีไหนนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีคนวิเคราะห์ให้ฟังครับ ว่ามันถ่ายเมื่อปีอะไร คลิปเมื่อสักครู่ ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าไอ้คลิปเมื่อสักครู่นี้เดวิดคูดมันด่าอะไรบ้าง เอาแบ่งเป็น2เรื่องหนักๆคือด่าลิเวอร์พูลกับด่าเจอร์เก้นคล็อป คือแน่นอนไอ้คลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่ล่าสุด มันอาจจะ 2-3 ปีอย่างต่ำแล้วก็ได้ แต่มันเพิ่งหลุดวันนี้นะฮะ เนื้อหาแรก ไอ้เพื่อนแม่งก็ถามว่าลิเวอร์พูลรู้สึกไงกับลิเวอร์พูลตอนนั้นที่เคยตัดสินเคยเป็นเริ่มต้นจากตอนแรกเลยที่เป็นผู้ตัดสินที่ 4 คือคนเราอ่ะมันจะต้องไล่จากผู้ตัดสินที่ 4 มาเป็น lineman มาเป็น VAR แล้วค่อยมาเป็นแบบผู้ตัดสินในสนามใช่ป่ะแรกๆเขายังไม่ได้ตัดสินลิเวอร์พูลตรงๆนะแรกๆเขาเป็นผู้ตัดสินที่ 4 ก่อนเพิ่งขึ้นมาไงบอกลิเวอร์พูล were shit ไอ้เจ้าคูดครับคำแรกที่พูดเลยว่าลิเวอร์พูล were shit แปลเป็นไทยอะลิเวอร์พูลแม่งกากลิเวอร์พูลแม่งห่วยอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาครับ ส่วนที่ 2 เริ่มด่าคล็อปคือไอ้เพื่อนก็ชงเขาแล้วคล็อปอ่ะรู้สึกไง ไอ้เจ้าคูดก็เอาใหญ่เลยฮะคูดมันก็บอกว่าคล็อปนี่คือ cunt absolutely cunt cunt เนี่ยมันแปลว่า อวัยวะเพศหญิงอะ ถ้าแปลตรงๆมันไปทางนั้นอะแต่ว่าจริงๆผมลองไปหาความหมายแบบอื่นมามันไม่ได้แปลแบบด่าว่าไออวัยวะเพศหญิงอย่างเดียวมันคงไม่ใช่ มันมีอารมณ์ประมาณว่าไอ้โง่เง่าอะไรเทือกนั้นด้วยนะก็คือเอาง่ายผมว่าแปลอย่างนี้ก็น่าจะสุภาพกว่าแหละอะคล็อปโง่เง่า นอกจากออกมาโจมตีผมแล้วนี่เขาบอกเขาพูดต่อนะนอกจากออกมาโจมตีผมแล้ว ตอนที่ผมตัดสินเกมเจอเบอร์ลี่ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยเขามาด่าผมว่าผมโกหกว่าผมเป็นคน lie ผมโกหกผมไม่อยากคุยกับเขาผมไม่อยากคุยกับคนที่จองหองแบบนั้นผมพยายามออกห่างจากคนแบบนี้ ทว่า This is Anfield นะครับจับพิรุธได้อย่างหนึ่ง หมายถึงว่า จับในแง่ที่ว่า เหตุการณ์นี้มันน่าจะเกิดช่วงไหน คืออย่างต่ำอ่ะ ไม่ก่อนปี 2020 แน่ เพราะภาพเนี้ย ที่เดวิดคูดถือมือถือขึ้นมาให้ดูอ่ะเพื่อนๆดูใหม่นะฮะ ที่เดวิดคูดมันเอามือถือตัวเองขึ้นมาให้ดูเนี่ยเป็นภาพตัวเดวิดคูดภาพเจมส์มิลเนอร์ภาพ เจอร์เกนคล็อปเนี่ย มันคือตอนที่ล็อกดาวน์หลังจากเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วอ่ะซีซั่นถัดมา เดวิดคูดมันเริ่มได้ขึ้นมาเป็นผู้ตัดสินแล้วแต่ว่านัดนั้นน่ะเจออะไรไม่รู้ล่ะ แต่ This is Anfield เขาไปเจาะมาแล้วว่าน่าจะเป็นเกมกับวิลล่าที่เราแพ้วิลล่า2-7 ตอนนั้นไม่มีแฟนบอลในสนามเห็นไหมเห็นข้างสนามไหมไม่มีแฟนบอลมีแต่นักเตะที่นั่งอยู่บนซุ้มมานั่งแล้วก็สังเกตเดวิดคูดที่เป็นผู้ตัดสินที่ 4 ที่ยืนข้างสนามเนี่ย ใส่แมส ทีนี้มันก็พูดล้อต่อครับมันไม่ได้จบแค่นี้นะมันก็ถือมือถือโชว์แล้วก็บอกว่าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงล็อกดาวน์ก็น่าเดากันว่าน่าจะ 2020 เป็นต้นมานะฮะใส่ตอนนั้นใส่แมสมีเขาบอกว่าให้ยืนห่างกัน2 เมตรแต่ไอ้คล็อปเนี่ยมันยืนใกล้ๆผมแม่ง ไอ้งั่งเยอรมันแบบมีการด่าเยอรมันคั้นอะมาด่าคล็อปอะว่าแบบเขายืนห่างนะแต่มันยืนใกล้ๆผมอะไรเงี้ย คือมันโอ้คำพูดมันเป็นคำพูดที่แย่มากอะฮะแต่ละอันที่มันพูดพ่นกันออกมาจากปากไอ้สองคนนี้ทั้งเพื่อนมันด้วยนะเพื่อนมันก็ด่าเพื่อนมันก็ไม่ชอบลิเวอร์พูลด้วยเพราะว่าเพื่อนมันด่าลิเวอร์พูลด่าคล็อปด่าอะไรด้วยอันนี้ผมพยายามสรุปนะเพราะว่าถ้าให้พูดทั้งหมดมันอาจจะยาว คือหนักครับผมบอกเลยคลิปนี้ เพื่อนมันปล่อยออกมาปะวะ แต่มันไม่ควรนะแล้วมันหลุดมาได้ยังไงจริงๆไอ้พวกคลิปหลุดเนี่ยมันมีได้หลายแง่หนึ่งทำมือถือหาย กับสองไอ้คนที่ถ่ายเนี่ยแหละมันปล่อย เนี่ยไอ้เพื่อนมันอะเพื่อนมันก็ด่าลิเวอร์พูลนะผมบอกเลยเพื่อนมันไม่ได้ว่าดีนะมาชงคำถามแบบนี้แต่ตรงท้ายคลิปอะมันเอาด้วยเพื่อนมันไม่ชอบเหมือนกันมันก็พวกเดียวกันอะเอาง่ายๆนะฮะ ทีนี้ ผมจะไล่ประเด็นอะไรต่อกันดีเอาเป็นว่า คงต้องสืบสวนกันต่อแต่ที่แน่ๆเบื้องต้นโดนพักงานก่อนครับส่วนถ้าสืบสวนแล้วว่าเป็นคลิปจริงยอมรับแล้วนู่นนี่นั่นก่อนน่าจะโดนหนักถึงขั้นอาจจะไม่ได้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกอีกเลยหรือต้องหยุดยุติอาชีพนี้ฮะ ทีนี้มาดู เท่าที่ผมขุดได้และผมไปตรวจสอบแล้วว่าใช่เป็นเกมที่เดวิดคูดตัดสินจริงๆ แบบไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินในสนามหรือเป็นผู้ตัดสินที่ยืนตรง lineman เนาะ lineman ถือว่ามีส่วนแต่ถ้าผู้ตัดสินที่4เนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก ผู้ตัดสินที่4แค่ชูป้ายไงอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้พวก lineman ในเกี่ยวหรือ VAR อันนี้เกี่ยวเพราะว่าคุณต้องเป็นคนตัดสินสำคัญด้วย VAR เนี่ย อ่ะล่าสุด เอาล่าสุดเลยกันอย่างที่เรารู้ซาร่าโดนไบลี่ดึง ไม่ได้ใบอะไรเลย ทั้งที่ดึงตัวสุดท้ายตามหลักมันต้องใบแดงตามกฎเลยอ่ะไม่ได้เลยเลยแม้ว่าดาวินจะยิงเข้าเราก็งงกันอยู่ว่าทำไมมึงไม่ให้หรือมึงให้เล่นเพื่อแบบเป็นจังหวะได้เปรียบหรอแต่มันก็ไม่ใช่มันต้องให้ตามกฎมันต้องให้ได้ป่ะอันนี้ที่เราตั้งข้อสงสัยกันนั่นคือหนึ่ง อันนี้ล่าสุดเลยเป็นผู้ตัดสินในสนามผู้ตัดสินที่1เลย ย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับโอ้โหนักบาสในตำนานมาร์ตินเอเดการ์ดเกมลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอกับอาร์เซนอล 1-1 เมื่อซีซั่นที่แล้วเอเดการ์ดทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษในท้ายที่สุดผู้ตัดสินออกมาขอโทษนะว่าตัดสินพลาด จำได้ไหมก็บอกว่าตัดสินพลาดจริงลูกนี้ควรเป็นจุดโทษ เว็บถ้าผมจำไม่ผิดนะฮาวเวิร์ดเว็บออกมาพูดเองเลยว่าขอโทษ ที่พลาด คนที่เป็น VAR คือคนที่ต้องเช็คใช่ไหมครับเกมนั้นผมไปเช็คมาแล้วครับ VAR คือเดวิดคูดครับ2แล้วนะครับ2แล้วไปกันต่อครับ ย้อนกลับไปอีกสักปีประมาณ 2020 21 เทือกนี้นะครับเกมที่เราเจอกับเอเวอร์ตันจำได้ไหมไอ้พิกฟอร์ดโอ้โหทุกคนจำได้เข้าสกัด ไม่โดนบอลเลยอ่ะเข้าช้าอ่ะโอเคลูกนี้เป็นล้ำของฟันไดก็จริงแต่การเข้าหาคนตรงๆแบบตุ้มแบบเนี้ย ฟันไดเจ็บเข่าเลยเราจำกันได้แต่ไม่โดน ใบแดงไม่โดนอะไรเลยเพราะใครเป็น VAR รู้ไหมครับนั้นคนดู VAR คือเดวิดคูดคนนี้แหละครับเขามองแค่ว่าลูกนี้เป็นล้ำเขาเลยไม่สนใจเรื่องที่ว่า เข้าบอลนอกเกม ละเลยไงลืมไงลืมไปเช็คเขาใช้คำว่าลืมเช็ค เรื่องการทำฟาวล์แต่เช็คแค่ว่าพอเห็นว่าเป็นล้ำปุ๊บก็ไม่เช็คสิ่งอื่นเลย คูดพลาดเท่านั้นยังไม่พอในเกมเดียวกันที่เจอเอเวอร์ตันนัดเดียวกันเลยลิเวอร์พูล ได้ประตูนำไปแล้วจังหวะนี้ มาเน่พลิกหลุดไปแล้วถ้าจำไม่ผิดนะจ่ายให้เฮนโดยิงใช่ไหมเฮนโดน่าจะสอดป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรืออะไรสักอย่างอะแต่ที่แน่ๆลูกเนี้ยมันก้ำกึ่ง คือมันมองมันเหมือนยืนเท่ากันแต่อะแล้วใครเป็น VAR ครับใครตีเส้นก็เดวิดคูด มันเกมเดียวกันกับฟานได แล้วมันยังมีเกมอื่นๆอีกครับที่ผมจำไม่ได้แต่ว่ามันมีสื่ออื่นจำได้เช่นดีวอกโอริกี้ครับโดนทำฟาวล์ตรงกลางสนามที่เรามองว่าฟาวล์จำได้ไหมเกมแดงเดือดโดนวิกเตอร์ดิเลอร์ทำฟาวล์แล้วพอเราพลาดพอโอริกี้โดนทำฟาวล์แต่ว่าไม่ได้ฟาวล์ VAR ไม่เช็คให้ด้วยกลายเป็นโดนสวนและโดนยิงสุดท้ายเกมนั้นจบลงด้วยผล 1-1 จำได้ไหมเป็นมาคัสแรชฟอร์ดยิง ถ้าเป็นฟาวล์ของโอริกี้ก่อนมันก็คงไม่เป็นประตู1ลูกนั้น และก็คงไม่ออกผลเสมอนี่คือปี 2009 เกมนั้น เดวิดคูดเขาไม่เหมือนจะเป็นละคนยกธง เดี๋ยวกันนะ ผมขอเช็คก่อน What's in the VR booth โอเค คูดเป็น VR ดิจิทัลฟิลเขาไปขุดมาให้แล้ว คูดคุม VR ในเกมนั้นดังนั้นคูดก็มีส่วนเห็นไหมหรืออันนี้ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมก็ลางๆน่าจะเป็นเกมเจอเบอร์ลี่นี่แหละไอเกมนี้แหละที่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นคลิปหลุดของเดวิดคูดที่คูดมันด่าไงคูดมันด่าคอปบอกว่าไอเกมเบอร์ลี่คอปเดินมาด่าผมยับเลยผมเกลียดคอปนี่แม่งเป็นคนเย่อหยิ่งไม่อยากจะคุยกับเขา จำได้ไหมเพื่อนๆน่าจะจำกันได้ เกมนั้นคูดเป็นผู้ตัดสินในสนามเลยแล้วน่าจะตัดสินอะไรช็อตไหนบ้างไม่รู้ที่แม่งไม่ดีอ่ะแล้ว เพื่อนๆน่าจะจำกันได้ล็อบโบแม่งฉุนอะล็อบโบเดินมาด่ากับคูดแล้วคอปก็เดินมาด่าคูดด้วย อันนี้เป็นช็อตที่ล็อบโบถึงขั้นเราไม่ค่อยเห็นล็อบโบมาด่าผู้ตัดสินขนาดนี้แต่ล็อบโบแบบฉุนเลยว่าทำไมตรงนั้นไม่ให้ฟาวล์อ่ะล็อบโบฉุนมากเนี่ยเกมกับเบอร์ลี่2020 ส่วนที่เหลือนะก็ผมก็ขุดมาให้หมดแล้วแต่ว่ามีอีก2อันที่เราต้องชี้แจงกันหน่อยก็คือมันไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวย้ำ ไอ้ช็อตศอกอ่ะที่กรรมการ lineman ศอกล็อบโบอ่ะไม่ใช่เดวิดคูดนะครับอันนั้นเป็นคอนสแตนติน ฮาซิดาคิสนะครับ คอนสแตนตินฮาซิดาคิสแมตช์ไหนผมจำไม่ได้แล้วแต่ที่แน่โดนศอก แต่ไม่ใช่เดวิดคูดอย่าไปเหมารวมช็อตนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นในโลกออนไลน์อ่ะ บางทีก็สนุกปากไปหน่อยแบบเหมือนกับว่าไปรวมอะไรมามั่วซั่วหมดบางอันก็ไม่เกี่ยวก็มีเช่นอีกอันนึงเกมกับทาง เดี๋ยวกันนะ อันนี้เป็นคอนแซนซิดาคิสเพื่อนๆน่าจะจำชื่อประมาณนี้ได้ไอชื่อที่อ่านยากแล้วก็อันนี้ไอที่โรดี้แฮนด์บอลน่ะเกมที่ ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 เนี่ยคือถ้าเกมนั้นน่ะแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษของโรดี้แล้วเอเวอร์ตันยิงเข้าเป็น 1-1 อ่ะปีนั้นลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ 2022 อ่ะเพราะเราแพ้แค่แต้มเดียวถ้าช็อตนี้เป็นเสมอลิเวอร์พูลได้แชมป์ครับแต่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เกี่ยวกับคูด ผมเช็คแล้ว ผู้ตัดสินที่ 1 เป็นพอเทนี่ lineman เป็นรีเบสกับสจวตเบิร์ดเนี่ยเห็นไหม VAR เป็นคริสคาวานาด Assistant VAR เป็นแกรี่เบสวิกเห็นไหมผู้ตัดสินที่ 4 เป็นมาร์ตินแอสกินไม่มีความเกี่ยวโยงใดๆทั้งสิ้นเลยครับ สำหรับแมตช์โรดี้ดังนั้นอันนี้อย่าไปเหมารวมเพราะผมเห็นในโลกออนไลน์แล้วบางคนไปเหมารวมว่าแมตช์นี้คือคูดด้วยอันนี้ผมเป็นธรรมอยู่แล้วผมเป็นคนที่เอาจริงผมพยายามเป็นกลางอยู่เสมอนะฮะพูดอะไรไม่อยากจะแบบ เอ็นเอียงจนแบบว่าเกินงามอะไรเงี้ยถูกไหมดังนั้นตัดออกไปบ้างไอ้อันที่มันไม่เกี่ยวอ่ะอันนี้เหมือนกันไอ้ตรงช็อตแม็กก้านี่ก็ไม่เกี่ยวผมไปเช็คมาแล้ว คือเขาเป็นผู้ตัดสินที่ 4 ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้ที่แม็กก้าโดนยกเท้าเนี่ยแต่ผู้ตัดสินที่ 4 ไม่ค่อยมีส่วนอยู่แล้วเป็นแค่คนยกป้ายเป็นแค่คนสื่อสารจากข้างสนามแต่ไม่ได้มีส่วนในห้อง VAR ไม่ได้มีส่วนกับการ lineman ไม่ได้มีส่วนกับผู้ตัดสินในสนามผู้ตัดสินที่ 4ผมถือว่าผมไม่นับแล้วกันแต่ว่าสถิติที่มันออกมาครับเพื่อนๆโอ้โหดราม่าจริงๆไอ้คำว่าลิเวอร์พูล crunch อะไรเนี่ยนะสุดท้ายเวลาถ้ามีชื่อของเดวิดคูดอยู่ในการตัดสินไม่ว่าจะหน้าที่ไหนก็ตามพอรวมๆเปอร์เซ็นต์การชนะของลิเวอร์พูลมาแล้วชนะแค่ 40% อีก 60% คือไม่ชนะในขณะที่ถ้าเดวิดคูดมีส่วนกับเกมกับแมนซิตี้เมื่อไหร่ ถ้าเป็นเกมแมนซิตี้ตรงๆเขาบอกว่าแทบจะ 100% เลยในการที่ตัดสินแล้วชนะ จริงไม่จริงไม่รู้มี Twitter เจ้าหนึ่งเขาทำขึ้นมาอันนี้ผมก็ยังไม่ confirm แต่ว่าที่แน่ๆก็หลายๆนัดที่เดวิดคูดมีส่วนเราก็ไม่ชนะจริงๆใช่ไหมเสมอบ้างแพ้บ้างอะไรบ้างใช่ไหมอ่ะ โอ้ยจบดราม่าไปหนึ่งเรื่อง เราเบาความดราม่าลงมามาดูสิ่งดีๆกันบ้างดีกว่ามาทิ้งท้ายอีก5เรื่องที่เป็นเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าโรเบิร์ตสันบอกว่าไม่เป็นไร ใครจะดูถูกเขาใครจะ doubter คือสงสัยในตัวเขาจะมองว่าเฮ้ยเขาหมดแล้วเล่นไม่ได้แล้วไม่เป็นไรแต่เขาจะขอก้มหน้าก้มตาและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ย ข้ายังไม่หมดเว้ยอ่ะโรโบบอกว่าในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมามันจะมีช่วงที่ผมได้นั่งสำรองบ้างเราเริ่มมีกระแสวิจารณ์ จากแฟนบอลบ้างจากอะไรบ้างว่าผมหมดแล้วว่าผมสงสัยแล้วว่าเฮ้ยน่าจะเป็นปีสุดท้ายของล็อบโบแล้วว่าเล่นไม่ได้แล้วมั้งอะไรเงี้ย นะบอกว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่คนอาจจะไม่เริ่มไม่ไว้ใจผมแต่เนี่ยแหละมันเหมาะกับผมแล้ว เพราะว่าผมจะพยายามพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นเองว่าพวกเขาคิดผิดและผมทำให้พวกเขาเห็นแล้วนะผมทำให้พวกเขาเห็นมาแล้วในเกมเจอกับวิลล่าว่าผมก็กลับมาเล่นได้ดีได้ ทีนี้ร็อบโบอธิบายต่อครับว่าเขาเจอกับความยากลำบากอะไรบ้างในซีซั่นนี้ อย่างแรกเลย pre-season หลังจบศึกยูโรมาไปพักร้อนมาปุ๊บกลับมาอ้าวแต่ยังมีอาการเจ็บติดตัวคือยังไม่หายจากศึกยูโรไงเจ็บนะแม้กระทั่งไปพักแล้วแต่ก็ยังเจ็บอยู่กลับมาไม่ได้ pre-season เพื่อนๆจำได้ไหม เรานึกภาพตามนะนักเตะที่ไม่ได้ pre-season จะเกิดอะไรขึ้นร่างกายไม่ฟิตเต็มร้อย ไม่ได้เตรียมความพร้อมก่อนจะเริ่มซีซั่นจริงนั่นแปลว่าร่างกายคุณไม่ฟิตเต็มร้อย ซึ่งล็อบโบบอกว่าการที่นักเตะคนไหนก็ตามไม่ได้ pre-season ไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆจากนั้นในเกมกับวูฟพอได้กลับมาเล่นบ้างก็มีสลับเล่นอะไรถอดออกบ้างแต่ว่าเกมเจอวูฟเนี่ยเจ็บข้อเท้าแล้วก็หายไป 2-3 เกม มันทำให้จากที่เตรียมทีมต้นซีซั่นไม่ได้ pre-season มาต้องมาพักเจ็บอีก 2-3 สัปดาห์แล้วกลับมาเล่นได้สักพักเจ็บต่ออีก 2-3 เกมแล้วก็กลับมาใหม่มันมีความขาดอะความฟิตมันเริ่มขาดอะเนาะ ทำให้ออกสตาร์ทไม่ดีซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่าผมก็รู้สึก frustrate ก็รู้สึกแบบมีความกังวลใจเกี่ยวกับการออกสตาร์ทไม่ดีเหมือนกันแบบว่าร่างกายมันไม่พร้อมอะไม่ได้ pre-season มาด้วยแล้วก็ แต่ยังไงก็ตามพอเมื่อโอกาสมาถึงผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ผมอายุเยอะมากขึ้นท่อนนี้ก็สำคัญครับเพื่อนๆผมอายุเยอะมากขึ้นผมมีประสบการณ์การเล่นมากกว่าตอนที่ผมมาแรกๆตอนผมย้ายมาผมอายุ23ตอนนี้ผมมากกว่าเดิม7ปีแล้ว ผมสามารถรับมือกับเสียงกระแสวิจารณ์ได้แม้ว่าบางกระแสวิจารณ์อาจจะมากเกินจริงหรืออะไรก็ตาม ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมพร้อมรับมัน โอเค อาจจะมีบางเกมที่ผมเล่นแย่จริงล็อบโบยอมรับมันไม่ใช่ว่าผม เล่นไม่ดีเล่นดีไปทุกนัดไม่ใช่หรอกมันก็มีเกมเล่นแย่เช่นเกมเสมอกับอาร์เซนอลล่าสุดเนี่ย บอกว่าผมเล่นไม่ดีแต่ มันก็มีบางคนกาชื่อผมทิ้งไปแล้ว บางคนกาชื่อทิ้งเนี่ยภาษาอังกฤษคือ written off คือแบบฆ่าทิ้งอ่ะฆ่าชื่อทิ้งอ่ะ บางคนฆ่าชื่อผมทิ้งไปแล้วว่าไม่จบแล้วล็อบโบกับลิเวอร์พูลคือจบแล้วแต่ว่า ปล่อยพวกเขาไปใครจะฆ่าชื่อผมทิ้งผมไม่สนแต่ผมจะก้มหน้าก้มตา ทำงานหนักต่อไปเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาคิดผิด เอาจริงๆไอ้เรื่องไม่ได้ pre-season เรื่องต้องสลับเล่นเพราะว่าร่างกายล็อบโบยังไม่ฟิตเต็มร้อยเพราะว่าไม่ได้ pre-season มา อาร์เนอร์ชล็อตพูดไปแล้วนะและผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังไปแล้วด้วยอยู่คลิปนึงแต่ว่า บางคนก็อาจจะได้ฟังหรือไม่ได้ฟังก็ตามแต่ตอนนี้มาฟังล็อบโบพูดภาพรวม ใจแกสู้ดีนะแล้วก็ผมก็เชื่อว่าถ้าถามผมนะผมว่าแกไม่ได้แย่ขนาดว่าหมดแล้วกาชื่อทิ้งแล้วคงไม่ขั้นนั้นแต่ว่ามันเริ่มเห็นว่าอายุเขาก็เยอะขึ้นแล้วก็เจ็บบ่อยขึ้นมีบ้างเหมือนกันแต่ถามว่าแย่ขนาดนั้นไหมเกมกับวิลล่าผมว่าเขากลับมาเล่นได้ดีนะแล้วก็ผมพูดแบบนี้แล้วกันว่า ตอนนี้ก็สลับเล่นแล้วกันในเมื่อฟอร์มพอกันแล้วอ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นล็อบโบฟอร์มดีกับซิมิการ์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันพอๆกันก็สลับเล่นไปถือว่า save ร่างกายทั้งคู่ด้วยทั้งซิมิการ์ทั้งล็อบโบด้วยก็โอเคถ้าทั้งคู่แบบ เล่นได้พอๆกันนะก็สลับเล่นไปไม่มีปัญหา เนาะแต่คงไม่ถึงขั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไอ้ที่แบบว่าล็อบโบเอาล็อบโบแทบทุกนัดอะไรแบบนี้คงไม่ขนาดนั้นแหละเดี๋ยวนี้ก็คงจะมีซิมิการ์ที่ขึ้นมาสอดแทรกได้ส่วนอันนี้น่าสนใจตรงที่พรีเมียร์ลีกโพสต์ภาพนี้ครับนะ ผู้ที่มีส่วนร่วมกับประตูในซีซั่นนี้ที่เยอะที่สุด โมซาลาห์อันดับหนึ่ง ก็ยิงบวกจ่ายในพรีเมียร์ลีกย้ำในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะ ฮาลัน 12 โคพาเมอร์ 12 บูกาโย 10 เอ็มบิโม 9 นิโคลัสแจ็กสัน 9 นี่คือรวมทั้งประตูและแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะ ซึ่ง ทางเอเย่นของซาร่ารามิอาบัตอิซ่านะครับออกมา repost นี้ว่า best player in the world คือซาร่าคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก จริงๆเอเย่นของซาร่าไม่ค่อยออกมาโพสต์อะไรมั่วซั่วนะการที่ออกมาโพสต์ในช่วงนี้ที่ กำลังเรียกร้องสัญญาอยู่กำลังที่อาจจะมีแผนในการคุยสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ย การมาโพสต์ว่า best player in the world อ่ะมันเหมือนเป็นการส่งสารถึงลิเวอร์พูลด้วยไหม ว่าเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็เนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลคนดังต่างๆมาเม้นกันเพียบเลยว่าเฮ้ย รามี่อาบัตอิซ่ารีบๆเจรจากับลิเวอร์พูลให้รู้ล่วงเร็วต่อสัญญาให้ได้อะไรแบบนี้แบบเฮ้ยจัดให้หน่อยจัดสัญญาให้ช่วยสัญญากับโมซาร่าให้หน่อย ช่วยไปคุยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่าอันนี้เป็นสัญญาณบางอย่างนะเล็กๆนะเล็กๆส่วนโรดดิกฟานเดอร์ฮามนะครับคนที่เคยมีข่าวแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเป็นสตาฟคนใหม่เป็นสตาฟวิเคราะห์วิดีโอนะฮะ video analyst นะฮะ ตอนเนี้ยประกาศจากเฟเยนูร์ดก็คือแยกทางกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน่าจะมาร่วมงานที่ลิเวอร์พูลมาเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยวิเคราะห์วิดีโอให้กับลิเวอร์พูล นะครับ โอเคส่วนดาร์วินนูนเยสโพสต์ภาพนี้วันนั้นเราก็เห็นเนาะนูนเยสยิงได้แล้วทำไมนูนเยส ถึง ทำท่าจุกนมอย่างนี้แล้วก็เอาบอลใส่ท้องแล้วก็เหมือนท้อง อ้อปรากฏว่านูนเยสครับในข้อความเนี่ยเป็นภาษาสเปนนะครับแต่แปลออกมาแล้วคือเหมือนกับชีวิตที่เกิดใหม่ที่เขากับภรรยาสร้างขึ้นมาคือน่าจะเป็นลูกคนใหม่ครับ ภรรยาน่าจะตั้งครรภ์ครับแล้วยิ่งดูภาพต่อไปยิ่งชัดเจนเลยครับนี่ ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วนูนเยสครับก็ปัจจุบันมีลูก1หรือ2คนแล้วนะผมจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆจะเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของดาวินครับ ก็ยินดีด้วยนี่จะมีลูกคนนี้คนหนึ่งน่าจะเป็นคนที่2เนาะ น่าจะเป็นคนที่2อันนี้คือลูกคนแรก ก็ว่ากันไปอ่ะนี่ท้องท้องจริงแหละโอ้โหท้องโตขนาดนี้นะครับก็ยินดีด้วยเดี๋ยวอีกกี่เดือนก็ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวก็คงคลอดออกมานะครับเดี๋ยวก็คงคลอดออกมาเดี๋ยวพลังช่วงนี้ใครที่มีพลังคุณพ่อฟอร์มจะดีนะ ส่วนทิ้งท้ายแล้วกันนะครับของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเอาแบบสั้นๆเลยเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนเนาะกลับมาลิเวอร์พูลใช่ป่ะมาเยี่ยมเพื่อนๆแต่ไม่ได้มีเป็นวิดีโอนะมีเป็นภาพใช่ไหมแต่ล่าสุดเนี่ยแกไปสัมภาษณ์ครับผ่านเว็บไซต์ Liverpool World นะครับ เอาเนื้อหาใจความสำคัญเขาบอกว่าโอ้ดีมากที่ได้กลับไปที่ลิเวอร์พูลแล้วได้ไปเจอนักเตะได้เจอเพื่อนๆเก่าได้เจอสตาฟโค้ชชุดใหม่ได้เจอผู้จัดการทีมคนใหม่ได้เจอสตาฟใหม่แล้วก็แบบโอ้โหที่นั่นเต็มไปด้วยพลังแล้วก็ผมตามดูลิเวอร์พูลอยู่สม่ำเสมอแหละลิเวอร์พูลเล่นได้ดีมากนะดี นักเตะทุกคนเล่นด้วยพลังงานเต็มเปี่ยม เขาก็ชมอ่ะแล้วก็บอกผมได้คุยกับอาร์เนอร์สล็อตด้วยวันตอนที่ผมไปเนี่ยผมได้คุยกับอาร์เนอร์สล็อตได้คุยกับสตาฟของเขาหุ้ยน่าประทับใจพวกเขาแบบ บรรยากาศภายในดูดีมากดูมีไวท์แปลว่าบรรยากาศเนาะบรรยากาศดูดีมาก พวกเขาทำผลงานในซีซั่นนี้ได้ดีจริงๆเนี่ยเฮนโดแกก็ รักลิเวอร์พูลนะฮะแม้ว่าตอนนี้จะยังอยู่กับอาแจกแต่ก็ยังแบบมีความคิดถึงห่วงหานะฮะ กลับมาเยี่ยมเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อก็บอกว่าโอ้ไปวันนั้นก็แบบบรรยากาศที่นั่นดีมาก นะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือกดส่ง Super Chat Super Sticker ได้วันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ